โอ้ยเสียงดังเว้ยเอาละครับสวัสดีครับพวกผม Tstasak เนี่ยเกม Eximom นะฮะ เสียงดังก่อนเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวไปปรับแก้เรื่องเสียงก่อน
Long, long ago,
นานนานมา
this world once belonged to us,
แล้วมีโลกวันครั้งหนึ่ง
the humans.
มีใส่เต็มไปด้วยมนุษย์เนาะ ไอสัตว์ไอ้เสียงดังอ่ะ
We were the rulers and masters of this land in this era of prosperity.
พวกเรานั้น เป็น master ในการควบ คุมเลยวะ หาซีดฟังไปก่อน
But then, on one
แต่มีว่า
fateful day,
วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด
everything changed.
Church
From the high heavens descended an unspeakable evil,
และได้มีปีศาจหนึ่งปรากฏตัว
a creature, a monster.
เรียกว่า Monster
He proclaimed himself as Omnicron, the king of the Nexomon.
King of Neximos อ่าฮะ
This wicked behemoth threatened to engulf our humanity into darkness.
งั้นพวกเรา เข้าป่าเพื่อไปสู่ความมืด
With one shattering roar,
Searching Rock and
an eternal war between humans and Nexomon began.
ระหว่างมนุษย์และ Eximon Begin Eximon เอ้ยไม่เป็นเนื้อเรื่องว่ะแต่ในโทรศัพท์ที่มันเคยทำมันไม่มีเนื้อเรื่องแบบนี้นะ
Over centuries of violence, humans learned how to tame and befriend the Nexomon
ได้สร้างความสัมพันธ์ เป็นเพื่อนน้องเอ็กซิมอส
and use them to fight against Omnicron himself.
อือฮึ
Then, in the midst of a dark age, one brave human warrior rose against all odds.
และได้รวบรวม อ๋อต่อต้านกับด้านมืด
And with the help of his Nexomon companions, he defeated Omnicron.
On the Chrome อือฮึ ต่อสู้แล้วไงต่อ
The war ended, and centuries later,
และ เมื่อสงครามได้จบลง
we live in a peaceful world along with our Nexomon friends.
และ ทำให้โลกที่ สวยงามอีกครั้ง และในส่วนก็เป็นเพื่อนเหมือนเดิม
For Omnicron's darkness was forever destroyed.
Destroyed ถูกทำลายไปงั้นเหรออ๋อฮะ
Or so we thought.
อืม และ ถูกผ่านมา อะไรปะ นี่แหละเสียงมันดังก็อันนี้แหละ Present Day วันนี้ อ้าว แสดงว่าคุณตาย เสียงดังอ่ะ โอเคทำไม เมื่อกี้ลืมปิดเสียงฮะ Comic Road that is end มันทุกอย่างมันจบแล้ว Journey เฮ้ยใช้จอยได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อนใช้จอยได้ เสร็จโอเคครับเขียนกดแป้นครับ โอเค Next one I option in the king next mod สู้ king ไม่ได้ ตายไปเลย กลับไปยังโลกของแกได้แล้วมาต่อต้านข้า now ปีก่อนปีเก็ต ตุ้มตุ้ม <laughs> ทำไมฝันเหรอ ใช้จอยได้ใช้จอยได้ฮะอย่าลืมนะ Nexomon ใช้จอยได้ แสดงว่า
Our story begins with a young and normal
ไอเกม ไมมอนก็ใช้จอยได้เหมือนเดิม
human child. Little does he know, his life is about to change very, very soon.
อ๋อฝัน แต่ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเป็นเด็ก very very soon โอ้โห อะไร อืม ถามว่าเล่นจะเล่นจบไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ <laughs> ถ้าเรื่องยาวก็นั่นแหละเป็นซีรีส์ ขอตั้งค่าก่อนได้ไหมล่ะ อ๋อ ปิดเสียงไหม ปิดเสียงดีกว่าเพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์ โอเค เดี๋ยวเสียงซาวด้วย แป๊บนึง โอเคจะได้ไม่ดังเกิน ไป เออใช้จอได้ ชอบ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  ไปเวลาออกล่า อือฮึเก็บมาก่อนนะ potion That is is the mod ที่ ready พร้อมแล้ว ที่จะได้สัตว์ใหม่ น้ำโชว์มีนาว แต่ฉันดูหน่อยเฮ้ย อ๋อพ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์อันนี้แม่มาเจอ อ๋อสวัสดีครับ แม่ โอ้ ไม่ตกใจหมดเลย It's not work work you die ตามไปเลยเหรอ เราจะ after test ได้เวลาทดสอบวันนี้แล้วนี่ แอบเข้าไปได้ไหมอ่ะ เอเลนแฮ เอ เอเลน have been looking for a period of two hours she people probably probably to show จะมีอะไรให้ดู ชอยนิวของเล่นใหม่ มีของเล่นใหม่ อ่าเออจะซื้อของเล่นใหม่ ยิ้มอยู่ เข้าไปได้ไหม อ่ะ เอเวน ไม่ให้เข้า ไอสัตว์เออไม่ให้เข้า <laughs> ด่าแม่ตัวเอง ไอสัตว์เออ อ่า เฮ้ย อะไรอ่ะ ข้างหน้าบ้าน Stay อยู่นี่แหละ เดี๋ยวมารับ Stay อะไรวะ อ่าฮะ Go away ออกไป กลับมา อ๋อ แย่งของเล่นกัน ไอเซนไม่ มานี่ แย่ง แย่งกันแล้ว เคลียร์ทั้งสองฝ่าย อืมผลักแม่งเลย หืม อะไรอะ What What is your problem? อะไรดูสิ over there นั่นไง Next mod con con contract อะไรวะ Take back เฮ้ย อย่ามายุ่ง ออกไป How you strong อะไรวะ เอ้า ได้ครับ Master เอลี่ robot เขียนแค่หุ่นยนต์แท้ๆอืม มาว่ะ ฟิวล้างไม่ดีอีกแล้ว โอ้ ไม่ใช่โปเกมอนนะ แต่มันก็เป็นแฟรนไชส์นะ มันน่าจะไม่ใช่แฟรนไชส์หรอก ก็เกมก๊อปกันนั่นแหละ โปเกมอน มอนโนมอด ไอเอ็กซิมอด เอ็กซิมอน เอ็กโซมอนหรอเอ็กโซมอน โอเค อันนี้ไว้จับ ให้เลือกเหรอ เอาให้เลือกตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าเข้าอันนั้นเหรอ นี่เผาสายฟ้า ไฟ สัตว์ธรรมดา หิน น้ำ อืม ชอบอันนี้ ธาตุไฟ ขอดูก่อนนะ โจมตีหนึ่งสามสอง ถ้าสายฟ้าล่ะ หนึ่งสามสาม แปดสิบเอ็ด หกสิบแปด หกสิบแปด ห้าสิบเก้า สายฟ้าหรืออันนี้ดีวะ แต่ชอบชอบไฟอะ สายฟ้าดีกว่า หนึ่งสามสามเดี๋ยวเขาดูใหม่ หนึ่งสามสองแปดสิบเอ็ดห้าสิบเก้าอันนี้มันมา stack ทาง defense แต่อันนี้ทาง หกสิบแปด แปดสิบเจ็ด เอานี่แหละไฟ ขอเลือกไฟครับ เลือกกันแล้ว ได้คู่หูแล้วโอ้เสียงเนอ ไอ้ เอาอะไรไปอะ เอามาคืนมา Forget I can get you off my anyway stand จะได้เห็นกันใหม่ ต่อดัวได้เหรอ Use maximum ไว้ ต่อสู้ได้ maximum ไง ชนกันละ อ้าวกูคือคือกูต้องเพิ่มเสียงใช่ไหม อืม อืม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 เอาอะไรดี มันเป็นธาตุ เปลืองสแต็ก เออ โอ้โดนต่อย อย่างไรอย่างนั้นตัวแบบนี้เนี่ย อืมกัดไป อืมจบ ลองแกกู อ่ะ จบปลดล็อก first battle ปลดล็อก achievement ก็คือเพิ่งแกะกล่องครับไม่ได้เล่นมาก่อนนะ แต่ก็เคยเล่นในโทรศัพท์แล้วแหละเล่นไม่จบ มันต้องเสียเงินซื้อ ก็เลยเล่นจบแล้วก็ลบทิ้งเลย เดี๋ยวไลท์ชุดฉันควรเข้าไปหาแม่ว่ามีอะไรบ้าง ใช่ไหมไอ้ตา Hello there I'm gonna wait to let show มีอะไรให้ดูด้วยเอาอะไรให้ดู ด็อกเตอร์อ่ะมาวะ หึ อ้าว ดูซิใคร จะ เนซิลอนเนซิรอล ทำไมอ่ะ ทำไมด็อกเตอร์ ว่าแม่งเป็นพวกเอาเกรดเน็กซ์มอส เทอร์เมอร์ of world idea and too much is now แล้วก็มีอีเวนต์ ที่สามารถทำได้เช่น เดินเข้าไปต่อสู้ต่อสู้เลยเหรอ เออเว้ยแม่งทำดีว่ะแม่งดีแล้วมา port ลงคอมไหม ฮ่าย เราต่อตามกัน ลองออฟจูลองดูสิไม่ maximum take turn team teamer come to kid show อะไรเด็กๆเอาไปดูหน่อย หุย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 อยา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 ไอสัตว์ แม่งเก่งจังวะ Still off for me อ่า you are out to of my way เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ อ๋อ รังแกลูกน้องมัน ใครทำอ๋อลุกลุกออกให้ลุก อ๋อครับ มันมันมันนะครับท่านหลอด มันทำผม เจอเขาน่ะฉันไม่ปล่อยแกแน่ โอ้โหใช้พลังได้ด้วย เป็น monster ป่ะเนี่ย ไอ้เหี้ย cutscene นานวะ It's gone to play is something even แม่งเหมือนปีศาจเลย Haven't you know any word it about เกี่ยวกับรู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างไหมฉันไม่รู้เกี่ยวอะไร ชอบจังเลย It's girl He come here is tem is must is be to skate with you and building จะสร้างอะไรมาวะ Follow him ต้องติดตามเข้าไป จะให้ติดตามเข้าไปเนี่ยนะ ไกมันไม่ใช่หรอกมั้ง มันเป็นวิดีโอเกม มันไม่เหมือนวิดีโอเกมนะ ติดตามนะ เอ้ย ฟังกูหน่อย is permission we should go เราคนต้องตามเข้าไป I think to support เดี๋ยวฉันจะ support เธอเองนะ Support can is a story เป็นเรื่องราว any any เธอ Neximod อะไรนะ for you follow following ติดตาม next mod Nexilord อือฮึ เพื่อการสอนการ Neximod I guy is saving me follow me ตามมา เอาแล้ว Neximod is up to I it last โอเค เจอข้างหน้า โอเค เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ โอเค น่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกมั้ง ทีม ตอนนี้มีอันเดียว อ๋อ สารนุกรม เซฟก่อน you want save game yet data โอเค เดี๋ยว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  ขอดูอันนี้ก่อน โอ้ เปลี่ยนได้ อ๋อ เจอกับสัตว์เลี้ยงได้ โอ้อย่าหลอกเฮียเปลือง แม่งเปลืองการ์ดจอไอ้สัตว์ ออกออกออก เอาออก สิบสี่ playtime สิบสี่นาทีสิบสี่นาทีแล้วเหรอเฮ้ยกูเปิดมาแค่อ่าน story เนี่ยนะ สิบสี่นาทีเหรอ Save Oh hey are you fine here อะไรวะ Are you พร้อมแล้วใช่ไหม สำหรับเพื่อนใหม่ Come with me นั่นตามฉันมา เอ่อทางขวานั่นอ่ะ S Neo Tap ในการโยนต่อสู้ อ๋อ Neo Tap Now ตอนนี้แหละ C Neximon นั้นอยู่ข้างใน จัดการเสียกราออฟเป็น Do you not something stay about it เกี่ยวกับรอบๆนี้แหละ อะ อะไร Just die checking อ่า Neximorph นั้น Handling is Neximorph properly is defend defend ปกป้องอะไรวะไอ it safe มันจะช่วยปกป้อง ให้รอด โอเค Get away is the guy ไอ้นี่รออะไรไรสัตว์ รออะไรอ่ะ อืม ชอบชอบชอบ บอกให้โยนเลยใช่ไหม เฮ้ย โกเลยเหรอ อ่ะ สอนให้โยนโกก็โกปะ ปิ้งปอง ปิ้งปอง Subscribe เอา Secret Secret อ่านมา Subscribe Scrap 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 ปะวะ อ่า ซี ทู Store Add to the party อ่ะ Add to party ไปเลยเพื่อนใหม่ อุตส่าห์เสียนั้นไปแล้ว อ๋อ โอเค You Esimon first โอเค well done โอเค มาที่นี่ได้ ถ้าจะรักษาก็ไปหาคนนั้นใช่ไหม เอลี่ว่าไง Hi I see finally ฉันเห็นแล้ว แสดงว่าเธอมีสอง นี นีโอกมอนใช่ไหม I should be it now อืม รักษาแล้ว Osmon capture is like for that battle also item ใช้ไอเทมได้ อ๋อ ไอเทมรักษา ห้า point ห้าอัน แล้วก็เพิ่มเลือดได้ไอซมอน และเปิดที่เมนูกด Appy Insert แล้วก็เลือกที่จุดจะรักษา ไอซมอน อ๋อฮะ เริ่มขี้เกียจอ่านแล้ว แค่อ่านเฉยๆก็สิบสี่นาทีแล้วเนี่ย อ่าอยู่เลยดิพร้อมนะ เพราะว่าฉันก็ I get a plan ฉันก็มีแผนกัน I think it's maximum other way to อือหือ โอเค offset is him is much to something แล้วมีบางอย่างที่จะบอก ฉัน ask him about in the x Neolot Neolot โอ้โหไปละอ่าตามไปใช่ไหม ไปเถอะ ตามไปต่อ มีอะไรให้มากหลายอย่าง powerful team teamer ฉันจะการเอง info cash is the rod what at soon what about โอเค ได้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 
And so our young heroes embark on a journey to the small town of Parum.
และหลังจากนั้น Ember Journey
They hope to meet Ivan, the overseer of that town, who might know something about the mysterious Nexolord.
about new speed day of rod นึกโอรอดอือฮึเก็บเลย เดี๋ยวขอปั๊มเวลก่อน โอเค เดี๋ยวช่วงเวลานี้ขอไปตัดคลิปก่อนแล้วก็ปั๊มเวลสักแป๊บนึงอะเราอยากให้มันกินๆสำหรับคลิปนี้ กินข้าวไปแล้วจุ๊บๆมาเดี๋ยวกด เอฟ เก้า กันละ